สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ ที่ เจ็ด นะคะ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้กี้พาทุกคนมาอยู่ที่เมืองโบราณ เมืองโบราณสมุทรปราการค่ะทุกคนนะคะ เป็นครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยที่กี้มาที่นี่ อย่าไปนับมันเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่มาแล้วเราได้เห็นว่าเมืองโบราณมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ จากที่กี้เคยเคยมาหลาย ๆ ครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้ค่าเข้าชมค่ะทุกคนนะคะสำหรับคนไทยอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะต่อหนึ่งท่านนะคะ วันนี้กี้ใช้บริการรถกอล์ฟนะคะ ชั่วโมงอัตราการเช่าก็คือชั่วโมงชั่วโมงละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ฟรี สิบห้า นาที หลังจากนั้นก็จะเพิ่มขึ้นตามราคาเป็น อ่าเป็นเป็นเลเวลไปอะนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะกี้กำลังมาอยู่ที่บริเวณจุดตรงประตูอินทราชัย หลายคนที่มาเมืองโบราณอาจจะงงๆว่า เอ๊ะ ถ้าบอกจุดตรงนี้มันคือตรงไหน เขาจะมีแผนที่ให้เราค่ะทุกคน ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคะ แล้วเวลาขับเนี่ยนะคะ รถกอล์ฟเนี่ยมันเป็น one way นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาชนเรา เพราะว่าเลนของรถกอล์ฟมันจะเป็นเลนที่อยู่ในจุดของเราเองนะคะ จักรยงจักรยานไม่ได้มาอยู่เลนกับเรานะคะ ไม่ต้องกลัวใดๆ ทุกคนดูแผนที่เขาดิ อลังการงานสร้างมาไทยเดี๋ยวกี้จะให้ดูนะ เมื่อกี้กี้ถามเขาบอกว่ามาสองคนขอสองใบได้ไหมเขาบอกให้ใบเดียว ใจร้ายจริง <laughs> พูดเล่นค่ะพูดเล่น แต่เขาน่ารักค่ะ เจ้าหน้าที่น่ารักนะคะ บริการดีแล้วก็ เอ่อให้ข้อมูลนะคะ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็เอ่อสำหรับใครที่จะหยุดในวีคหน้านะคะวีคหน้าจะหยุดใช่ไหมคะสามวันนะคะ ก็ถ้าไม่ไปไหนไกลก็เชิญมาเที่ยวที่เมืองโบราณสมุทรปราการนะคะ ทุกคน คือมันเป็นความภาคภูมิใจอะนะคะ อย่างที่กี้บอกไปว่าส่วนตัวแล้วกี้เป็นคนชอบเที่ยวในสถานที่ที่มันมันฮีลใจ นะคะ การฮีลใจเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเที่ยวในส่วนของที่เป็นธรรมชาติเข้าป่าเขาลำเนาไพรอย่างเดียว การมาเที่ยวซึมซับศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ เป็นสิ่งที่มันฮีลใจเหมือนกัน แต่ว่ากี้ก็พูดในมุมของของความชอบนะ คนที่อื่นนะไม่ชอบเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเขาไปไปตรงอื่นดีกว่า <laughs> อะไรเงี้ย แต่กี้เป็นคนชอบศิลปะวัฒนธรรม ศาสนา วิถีชีวิตต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองโบราณก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เรามาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นหลาย ๆ ที่ที่มันอยู่ในประเทศไทยรวมถึงในต่างประเทศด้วยนะคะ ที่เขามารวมมันไว้ที่นี่ สถานที่แห่งนี้ค่ะทุกคนต้อง ต้องมีความภาคภูมิใจมาก ๆ นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่ทำตรงนี้เป็นคนไทยนะคะ เป็นคนไทยเป็นนักธุรกิจที่ประกอบธุรกิจอยู่ในผืนแผ่นดินไทยของเรา หลายคนคงรู้จักมูลนิธิเล็กประไพนะคะมูลนิธิคุณเล็กประไพ คุณเล็กกับคุณประไพนะคะ เป็นสามีภรรยากันนะคะ ที่ อยู่ในเมืองไทยทำธุรกิจอยู่ในเมืองไทย แล้วก็ มีมีการแบบมองการไกลอ่ะนะคะ วิสัยทัศน์กว้างไกลมากนะคะ แล้วก็ มีการสร้างโอ้ยรถกอล์ฟสะเทือนอยู่บนลูกระนาดนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจ คือสร้างสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะคะแบบเพราะว่ามองการไกลอะนะคะว่า หลายๆคนเนี่ยก็คงไม่มีโอกาสที่จะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมมาไว้ในที่เดียวกันซะเลยนะคะบวกกับท่านเองท่านก็เป็นคนที่ชอบแนวๆนี้อยู่แล้ว หลายคนที่เป็นนักท่องเที่ยวสายท่องเที่ยวก็จะรู้ว่าสิ่งต่างๆที่มูลนิธิของคุณเล็กประไพสร้างเอาไว้ในประเทศไทยของเราไม่ได้มีแค่ที่เมืองโบราณสมุทรปราการที่เดียวนะคะนั่นรวมไปถึงปราสาทสัจธรรมนะคะที่พัทยาแล้วก็พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณที่สมุทรปราการ นะคะก็ ใครที่ชื่นชอบงานศิลปะนะคะโบราณสถานแล้วก็มรดก ของชาตินะคะที่ที่ที่อยู่ในประเทศไทยของเรารวมถึงที่ที่อื่นด้วยก็ตามนะคะประเทศอื่นเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาที่จะไปที่อื่นหรือไม่สามารถที่จะเดินทางไกลได้
บัตรบัตร
ค่ะไม่สามารถที่จะเดินทางไปไกลได้ทุกคนคะกี้เจอเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรระหว่างทางที่เราเดินมาด้วยนะคะที่เราขับรถกอล์ฟมาเมื่อกี้กี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยลืมไปแล้วอ๋อบอกว่ามันมีสถานที่หลายๆสถานที่นะคะที่ที่อยู่ในในในของเราใช่ไหมเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรกี้ลืมไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะเนี่ย
ขอบคุณครับ
พูดถึงว่าหลายคนที่ชอบแนวแนวนี้นะคะเออก็ไม่ต้องไปไกลนะคะมาเที่ยวที่เมืองโบราณสมุทรปราการนี่แหละนะคะทุกคนก็มาในหนึ่งที่ได้หลายๆที่ในที่เดียวกันนะคะรวมไปถึงเอ่ออีกสองที่ที่ท่านสร้างเอาไว้ก็คือปราสาทสัจธรรมกับที่เอ่อเอ่ออะไรนะพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณช้างสามเสียนนะคะทุกคนอืมเวลาคุณขึ้นทางด่วนอะใช่ไหมเส้นที่จะมา มาไหนนะพี่ที่เราจะมาตรงไหนเนี่ยเราจะเห็นช้างสามเสียนอะ เขาเรียกเส้นสมุทรปราการใช่ไหมทางด่วนทางด่วน
เส้นสุขุมวิท
อ่าทางด่วนเส้นสุขุมวิทอะนะคะเวลาที่ใครจะมาทางเนี้ยก็จะเห็นช้างสามเสียนอยู่ตรงนั้นนะคะหลายๆคนที่เขาเป็นสายถ่ายภาพเขาก็จะถ่ายภาพช้างสามเสียนอันนั้นน่ะลงใน Facebook Facebook อยู่ตลอดนะคะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้กี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เมื่อกี้ถามว่าเราถ่ายวิดีโอวิดีโอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าถ้าถ่ายเชิงพาณิชย์ไม่ได้ ทุกคนเข้าใจคำว่าเชิงพาณิชย์ไหม เออก็เหมือนกับบางคนอย่างเงี้ยที่เขาไปถ่ายภาพในสถานที่ต่างๆแล้วก็ขายของขายของไปด้วยอ่ะเออนั่นก็คือเชิงพาณิชย์นะคะหรือแม้กระทั่งถ่ายเอาไปเพื่อทำอะไรก็ตามที่ส่งผลให้ตัวเองมีรายได้ที่มันไม่ได้ก่อเกี่ยวกันกับในส่วนของพิพิธภัณฑ์ของเขาอะไรประมาณนี้ที่เมืองโบราณเนี่ยเขาก็ห้ามทำกี้ว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่าว่าว่ามันคืออะไรไอ้คำว่าเชิงพาณิชย์อะนึกภาพออกไหมดังนั้นเนี่ยเขาให้ทำแบบไหนก็ทำตามนั้นแหละค่ะนะคะทุกคนการมาเที่ยวของเรามันจะได้สบายใจทั้งเขาและเรานึกภาพออกใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะว่าที่เนี่ยเอ่อคนสร้างเนี่ยการที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเงินอย่างเดียวไม่พอนะคะมันอยู่ที่ใจท่านด้วยนะคะมีนักวิชาการหลายๆท่านเลยที่ทำงานอยู่ในมูลนิธิของคุณเล็กประไพนะคะหลายคนที่จะเป็นสายประวัติศาสตร์ต้องรู้ว่ามีใครบ้างนะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เขาขอร้องให้ทำก็ทำไปตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นการมาเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนี่ยมันจะได้มีความสุขกายสบายใจนะคะแล้วไม่ต้องมานั่งคิดว่าเอ้ยได้ไหมได้ไหม นะคะบางทีแบบ make sense ให้เยอะๆอะค่ะนะคะ อะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าไปทำนะคะ จะได้สบายใจในการมาท่องเที่ยวอ่ะทุกคนคะตอนนี้กี้มาถึงตรงบริเวณพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทที่จำลองไว้ที่เมืองโบราณแห่งนี้นะคะแต่สถานที่แห่งนี้ก็เหมือนกันไม่ให้ถ่ายภายในแต่ทำไมกี้ต้องมากี้ต้องมาอยู่แล้วแหละนะคะเพราะว่าเป็นพระราชวังเอ่อเป็นพระที่นั่งสำคัญหนึ่งองค์ที่จำลองเอาไว้ที่เมืองโบราณแห่งนี้ แล้วก็มีตัวตนนะคะ แล้วก็มีชื่อมีสถานที่จริง ๆ อยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเมืองหลวง ของเรานะคะ ราชธานีเก่าของเราที่ทำเรื่องอยุธยานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับอยุธยาเนี่ยแค่กระผีกมือเดียวนะคะ กี้ก็ต้องมาดูนะคะ เก็บไว้เป็นข้อมูลความรู้ไว้นะคะ จะได้ ให้ทุกคนที่ติดตามได้ มีความสุขแล้วก็ได้ความรู้กับช่องที่กี้ทำไปด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวกี้จะลงไปที่ พระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทตรงนั้นเห็นไหมคะน่ะตรงไหนปะอยู่ในฉากสำคัญสำคัญของในละครละครหนังหนึ่งเยอะไปหมดนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกี้ขออนุญาตไปชมนะคะ สถานที่ต่างๆ ในเมืองโบราณสมุทรปราการแห่งนี้ก่อนนะคะ ทุกคนน่าภาคภูมิใจเหลือเกินค่ะทุกคนที่นี่เป็นฝีมือคนไทยนะคะ เป็นของสถานที่ที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยอยู่ที่เมืองไทยของเรานะคะ Welcome to Thailand ค่ะ Welcome to เมืองโบราณสมุทรปราการค่ะทุกคน